สวัสดีนะทุกท่าน ตอนนี้ฝนก็ตกรินรินอยู่ ก็ไม่เป็นอุปสรรคนี่นะผมได้แก้ไขใหม่ใส่สองแผ่นพอ นี่เดี๋ยวไปถึงหน้างานเดี๋ยวเอาตัดนะทุกท่านเอา แผ่นไฟไฟเบอร์ตัวนี้เนี่ยตัดนะ ตัดออกนะทุกท่านตัดให้มันเสมอกัน ตอนนี้แดดออกนะทุกท่านแต่ว่าฝนตก นี่เห็นไหมมีเงาแดดด้วย ฝนตกแดดออก นกกระจอกก็ออกจากรัง ส่วนไอ้หลงก็จะไปด้วย หรือเปล่า ขึ้นรถนะถ้าหมาอยากไปน่ะ โอ้ไม่ไปเฮ้ย ไปฝนตกก็ไม่เป็นอุปสรรคในการเดินทาง เราได้ทำการวางแผนการเดินทางอย่างดี นะครับโดยการเอา แผ่นมาไว้ด้านหน้า
รุดนะเนี่ย
ไอ้รุดก็รุดนะ
ที่นะยังดู โอ้ยเกิดเลย มันขาดมีที่อยู่เกิดมันหนักฝนตกกันเนาะ
ฝนตกนะป่ะนะ ไม่ได้ไปนะหมานะ สบายสบาย
ด้วยเนี่ย
ก็แมงวันตามมาเนาะ ไล่มันสินะ นี่นะทุกท่านก็ เดินทางนะไปลุยงานนะพี่น้องเอ้ย ฝนตกก็ไม่กลัว กลัวแต่ไม่ตก โอ้สบายมากเลยฝนตกมานี่ ทีนี้เวลาฝนตก แรงๆเราก็ขี่รถฝ่าพายุฝนได้แล้ว ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป
โอ้มันดีดค่อยเต็มเลย
ฮะ
ไปนั่งตรงนู้นมันดีด
เออไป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 นั่ง ไหนมันดีดเจ้าตรงไหน เออไปนั่งตรงโน้นไป เอากล้วยจะออกนะเอากล้วยไปจำหน่ายนะพี่น้องเอ้ย เออเอา
อะไร
เปล่า
ไม่ตีแล้ว
เอออู้เฉยๆก็ไม่ได้
พูดแต่ค่อยหาได้ล่ะ
อู้เฉยๆ ไม่มีอะไรยังไม่ได้อู้ใส่ใครเลย
เต็มเลย
ฝนตกรินรินหอมหินหินคิดฮอดบ้านเด้ เมื่อใดยังสิได้เซเมื่อเฮือน เนะมีรถใครจอดขวางทางเนาะนะ จะไปได้หรือเปล่างานนี้
ได้ค่ะ
เราจะไปได้หรือเปล่าเนี่ย ไปไม่ได้บ่ ไปไปทางโน้นงั้น รถเขาจอดขวางอยู่นะท่านไปบ่ได้ ต้องอ้อมไปนะพี่น้อง ทำไมเขาไม่แอบแอบรถหน่อยเนาะ จอดขวางเต็มถนนเลย เออ น่าจะแอบรถซะหน่อยก็ยังดี ต้องไปอ้อมนะทุกท่าน ไปเดินทาง ฝนตกก็ไม่กลัว ตอนนี้ฝนมันตกปรอยๆนะพี่น้อง นะไม่ได้ตกแรงนะ ตกปรอยๆ
อย่าเลย
ตอนนี้เรามาเส้นทางอ้อมนะทุกท่าน อ้อมมาทางนี้ อากาศก็ไม่เปียกมานั่งตรงนั้นนะ
เรียกอะไรคนมันหมดแล้ว
โอ้บรรยากาศดีมากเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกริน
น้ำมันตกแรงหลาย
ฝนตกรินรินหอม
ว้าว
หินหินคิดฮอดบ้านเฮา โอ้บรรยากาศดี โอ้แมคโคร โอ้แมคโครสองคันทางโน้น โอ้รถเยอะมากโอ้ต้นไม้บังไว้หมดเลย
รถรถออกมาด้วย
ต้นไม้บังนะมองไม่เห็นทางเลยพี่น้องเอ้ย มองไม่เห็นรถเลย นี่รถก็แซงกัน มองไม่เห็นรถเลย โอ้ทำหลังคายื่นยาวๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะทุกท่าน ฝนตกมาก็ไม่ลำบาก ฝนไม่สาด อยากให้ฝนตกหนักๆเลยตอนนี้ เออไม่กลัวฝนอีกต่อไป โอเคครับผมเดินทางก่อนสวัสดีครับ